สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีตอนเช้าวันที่ 9 มิถุนายน 63 นะคะ มาดูพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน 63 นะคะ พยากรณ์อากาศฝนตกหนัก 4 ภาค กรมอุตุนิยมวิทยาระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก กทม ปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และทะเลอันดามันตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปวันที่ 9 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและทะเลไทยมีกำลังแรงและส่งผลทำให้บริเวณด้านรับลมมรสุมของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและมีน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงภัยไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมทะเล อันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมามีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและที่มีคลื่นสูงมาก 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจนถึงวันพรุ่งนี้ 10 มิถุนายน ภาคเหนือนะคะพยากรณ์อากาศฝนตกหนักภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกลับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางกำแพงเพชรและตากอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆเป็นส่วนมากกลับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายสกลนครนครพนมบึงกาฬ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเมฆเป็นส่วนมากกลับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเมฆมากกลับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันเป็นส่วนมากกลับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมฆเป็นส่วนมากกลับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมากกลับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสังเกตได้ว่าช่วงนี้60%ของพื้นที่นะคะ ทั่วประเทศนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองนะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทั้งหลายก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ